ห้า
พร้อมนะ
มา พี่ชามค่ะวันนี้มาร่วมกับ
ใช่ค่ะ
Miss Universe สระบุรีเป็นไงบ้างครับวันนี้รับหน้าที่อะไรบ้าง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาร่วมงานกับ Miss Universe สระบุรีค่ะ แล้ววันนี้ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ก็จะเห็นชามบุกมือถึงหลังเวทีค่ะ
พิธีกรภาคสนาม
ค่ะ
พร้อมยังไงบ้างครับวันนี้
พร้อมยังไงบ้างก็คือด้วยความที่มันเป็นรายการสดนะคะเราก็จะต้องรับมือกับแต่ละอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะเราก็จะถามความรู้สึกผู้เข้าประกวดแบบสดๆกันไปเลย
ค่ะ กับยุคที่เปลี่ยนไปพอมาอยู่
เปลี่ยนไป
ค่ะ
ในมือของ MGI แล้ว
ค่ะ
เห็นทิศทางอะไรยังไงบ้างสำหรับ Miss Universe
ที่เห็นตอนนี้นะคะคือเวทีอลังการมากคือขนาดMiss Universe สระบุรีนะคะ ตอนนี้ชามเข้าไปเห็นแล้ว แล้วก็เห็น sequence งานการจัดการทุกอย่างรู้สึกว่ามีความแบบอินเตอร์สุดๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นนะและชามคิดว่าในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่นางงามนะเราก็อยากจะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ
ค่ะ
เกิดขึ้นเรื่อยๆในวงการนางงามของเราอะค่ะ ก็พร้อมที่จะสนุกแล้วล่ะค่ะ
พี่ชารู้สึกไงบ้างกับแบบตอนนี้ของคนแฟนนางงามเนาะเขาก็จะติดภาพกับความเป็น
ค่ะ
MUT ในยุคก่อนๆเขารู้สึกว่าเหมือนการที่แบบว่ามีการผันเปลี่ยนในตอนนี้กลัวจะแบบมันจะไม่เหมือนเดิมมันอาจจะไม่ได้แบบนางงามที่เป็นสาย
ค่ะ
beauty queen สายแบบว่าในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชำว่านะนางงามในทุกยุคทุกสมัยอ่ะไม่มีใครเหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวนะ
ลง
คือทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับยุคนี้นะคะ ยุค New Era ใช่ไหมคะชำเชื่อว่าเราจะต้องแบบอยู่กับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และยิ่งทุกวันนี้มันเป็นยุคดิจิทัลเราต้องเปลี่ยนตามโลกให้ทันนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยพออยู่ในมือ MGI แล้วอะค่ะ ก็จะเป็น New Era ที่ชำคิดว่าทุกคนก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้ adapt ตัวเองให้เข้ากับ โลกในยุคนี้อะค่ะ
เหมือนหลายคนมองว่ามันกลัวจะขายของเยอะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ชามคิดเห็นยังไงบ้าง
คำว่าตามยุคสมัยแหละ แล้วก็แล้วแต่บริบทของว่า ทาง production ทีมนั้นเขาต้องการอะไรอะค่ะ แล้วถ้าคุณต้องการสิ่งนั้น คุณต้องการมง คุณต้องการอยู่ในองค์กรเขา คุณก็ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็ทำตาม
อ่า
เพราะว่าโจทย์เขาอะเขาไม่ได้แอบโจทย์คุณนะ เขาบอกคุณตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วถ้าคุณต้องการมัน คุณก็ต้องฝึกฝนในจุดที่เขาต้องการ
อย่างตัวพี่ชามเองสมมติว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้องขายของหรือว่าเราต้องแบบอะไรเงี้ยตัวพี่ชามเองมองยังไงแบบเราสามารถทำตรงนี้ได้ไหม
ชามมันไม่ติดนะ แต่ว่าในส่วนตัวของชามเองเลยนะ ชามเป็นคนที่พูดคนเดียวไม่ค่อยเก่งไงแล้วชามอาจจะถ้าสมมติว่าชามประกวดยุคนี้ชามอาจจะต้องฝึกฝนหนักมาก
อ่า
แต่ว่าในยุคของชามอ่ะมันก็ชามก็ฝึกฝนในสิ่งที่ยุคนั้นต้องการ มันก็แล้วแต่ยุคแต่สมัยนะคะต้องทำการบ้านให้ดี
สำหรับพี่ชามที่มาวันเนี้ย เรามองคนมงของสระบุรียังไงบ้างในใจเราที่แบบว่าอยาก
ในใจเรานะก็มองคนมงของสระบุรีก็เป็นคนที่ต้องมีความมั่นใจ เพราะว่าจริงๆแล้ว ธีมของ Miss Universe สระบุรีคือเขาต้องการพลังของสาวงามรุ่นใหม่ ก็ต้องมีคนที่มีวิสัยทัศน์ที่เข้ากับยุคสมัยทุกวันนี้ได้ แล้วก็เล่นโซเชียลเก่งแล้วก็อาจจะมีการแบบ มี แนวคิดที่จะเป็นกระบอกเสียงในวิธีทางไหนได้บ้าง
ก็คือเราก็พี่ชามคือส่วนตัวอยากได้แบบนี้
ใช่ค่ะ คิดว่าเขาน่าจะมาแนวนี้ค่ะ ก็คือคนที่ครบในทุกๆด้านจะบอกว่าเก่งอย่างเดียวเลย แล้วก็เดินชุดว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันหมด
จะมีโอกาสได้เห็นพี่ชามบนเวทีมิสยูนิเวิร์สในยุคเนี้ย
นี่แรง
ค่ะ
บ่อยขึ้นมากแค่ไหนยังไงบ้าง
ก็อยากที่จะเห็นนะคะ ยังไงก็ขอ feedback ดีๆด้วยนะคะ จะได้ไปได้หลาย
เออ
ๆ จังหวัดนะคะ
ถ้า
ทีนี้แต่ละจังหวัดสามารถติดต่อได้
ได้ค่ะยินดีค่ะ
<laughs>
อยากไปค่ะอยากไปเที่ยวทั่วไทยเลยค่ะ
เออพี่ชามไม่ทำเหรอครับสักจังหวัดหนึ่ง
ค่ะ ปีนี้พักก่อนไหมเพราะว่าถ้าเราทำใช่ไหมเราก็ต้องโฟกัสที่จังหวัดเดียว
<laughs> อ่า
แล้วเราก็จะไม่ได้ไปเที่ยวไง เราก็อยากไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆ ได้เชียร์หลาย
เออ
ๆ คนนี้
อย่างที่ผ่าน
เชิญไปเป็นกรรมการได้ค่ะ happy
อย่างที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพอเราได้ทำเองแล้วมันเป็นยังไงบ้างกับ
มันเหนื่อยไหมคะ
มันเป็นยังไงบ้างหรอ
สีหน้าดูแบบ
เดี๋ยวก่อน
มีความสุข
มันเป็นยังไงบ้าง มันก็เป็นคำตอบที่ฉันเพิ่งตอบเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
ว่าโอ๊ยขอไปเป็นแขกรับเชิญเขาก็สนุกดีเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าหายเหนื่อยเมื่อไหร่ โอเค อนาคตไม่แน่
ถ้าคิดว่าตัวเองกลับมาประกวดในยุคนี้มันจะเหนื่อยมากแค่ไหนคะ
เหนื่อย
พี่ชาม
มันเหนื่อยในหลายแบบฉันคิดว่าทุกวันนี้นะ ไปตัวคนเดียวไม่ได้นะ คุณต้องมีทีม มีทีมที่เข้าใจคุณ มีทีมที่สามารถที่จะ สู้ไปกับคุณได้แล้วแบบมองตาก็รู้ใจกันอ่ะ มันยากนะ มันต้องสู้เป็นทีม
ดังนั้นเราอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเราเป็นรุ่นพี่สวยๆเออ
เป็นกรรมการ เป็นพิธีกร เป็นอะไรอย่างนี้ก็มีความสุขดีค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณพี่ชาม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน วิ่งตรงนี้จ้าขยับไปพี่หน่อยจ้า พี่นะจ้าตรงนี้จ้า